三刀流奥義。一大三千大千世界。
ยับเยิน ไปซะตามโลกธาตุไป สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านกันด้วยนะครับ เราอยู่กับเกม onepiece bountyrush นะครับ แล้วก็อยู่กับพี่นะครับผม Artornative นั่นเองนะ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ก็นะฮะเนื่องจากว่าคลิปนี้พี่จะมาแชร์นะครับผมเกี่ยวกับวิธีหรือเทคนิคนะครับในการไต่แล้วเราสามารถได้ top 100นั่นเองนะครับผมจากประสบการณ์ของพี่นะครับที่เคยติด top 100อยู่1 season แล้วกันนะครับผมนะก็ ส่วนตัวไม่ได้เล่นโหดอะไรมากขนาดนั้นนะครับผมแต่ว่าวันนี้จะมาแชร์หลักการนะครับ หลักการเหล่านี้นะครับเกิดจากการที่พี่ไปสอบถามนะครับ หลายๆท่านมานะครับผมที่เป็นคนที่ไต่แล้วได้ top 100นะครับผมแล้วก็บางคนก็ติด เป็นแชมป์ก็มีนะครับแล้วก็ติด top เขาเรียกว่า top 10 ก็มีนะ นะครับผมซึ่งเป็นคนที่พี่ก็สนิทด้วยนะครับผมโอเคนะเดี๋ยวพี่จะมาเริ่มแนะนำนะครับซึ่งคลิปนี้มีประโยชน์มากๆเลยนะครับสำหรับคนที่อยากจะได้ top 100สักครั้งหนึ่งนะครับผมว่ามันมีหลักการอะไรบ้างนะโอเคนะครับผมระหว่างนี้เราก็จะมีคลิปให้ดูด้วยนะครับผมเป็นคลิปที่พี่อัดมาแล้วก็เล่นมานะครับผมนะโอเค นะครับเราไปกันเลยดีกว่าสำหรับหัวข้อแรกของเรานะครับผมนั่นก็คือการ set up นะครับผม set up คืออะไรคือการแบบว่า set up นั่นแหละนะ <laughs> set up ก็คือการเซตทีมหรือว่า เตรียมตัวนั่นเองนะครับผมนะสำหรับข้อแรกนะครับที่เราจะต้องรู้เลยนะครับในการไต่ top 100แล้วและเราปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับผมนั่นก็คือ1นะครับผมการเล่นการที่เรานะครับผมต้องเล่นตัว meta อันนี้เพื่อนๆพอจะเข้าใจไหมฮะตัว meta แปลว่าอะไรตัว meta ก็คือเป็นตัวเรียกว่าเป็นตัวที่เก่งมากๆนะเวลานั้นนะครับผม นะซึ่ง meta นะมันถูกเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับเนื่องจากว่าการมาของตัวละคร ใหม่ๆนะครับผมมันก็จะทำการเปลี่ยน meta นั่นเองนะครับแล้วซึ่งเราคาดเดาได้ถ้าคุณเล่นเกมวันพีชนี้มานานนะครับผมอย่างเช่นอาคาอินุเข้ามานะครับผมในก่อนหน้านี้ก็จะเป็นโรเจอร์หมายความว่ายุคโรเจอร์ก็จะน้อยลงนะ meta ก็จะถูกเปลี่ยนนั่นเองนะครับผมนะ อันนี้ก็คือความหมายนะครับเล่นตัว meta สำหรับตัว meta มีตัวอะไรบ้างนั้นก็ลองไปกดดูใน channel พี่ก็มีบอกนะครับผมแล้วก็ ลองสอบถามหรือว่าศึกษากันดูนะถ้าคลิปนี้อาจจะไม่ได้มาพูดถึง ละเอียดแบบนั้นนะครับผมนะโอเค สำหรับข้อที่2นะครับผมกับเกี่ยวกับการ set up นะครับผมนะหรือการเตรียมตัวก็คือการจัดปาร์ตี้แล้วก็เหรียญนั่นเองนะครับผม อันนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนจะต้องทำเป็นนะครับผมเพราะคนระดับแชมป์หรือว่า ระดับ top 100เอาตั้งแต่ top 100ขึ้นมาเนี่ยเหรียญไม่มั่วแน่ๆนะครับผมนะเหรียญต้องตรงสายมากๆแล้วก็เป็นเหรียญที่เรารู้สึกว่าเราได้ใช้งานนะครับยกตัวอย่างเช่นอย่างอาคาอินุนะครับผมนะมันจะมีเหรียญอยู่2ประเภทนะครับ1เหรียญเหรียญแบบลด cooldown นะครับผมและ2เป็นเหรียญ damage นะครับซึ่งในคลิปที่พี่ก็รีวิวไปแล้วเราไปติดตามกันดูนะครับผมนะก็อยู่ที่ว่าเราเล่นสายแบบไหนนะครับผมอย่างพี่ก็ สลับไปสลับมานะครับผมเนื่องจากว่าถ้าเราไม่เล่น damage ก็จะเบานะครับแต่จะ cooldown ไวนะเรียกได้ว่า cooldown ไวมากๆนะครับผมนะแต่มันก็จะแบบว่า มันก็จะบางเขาเรียกอะไรมันจะบางมันก็จะอัดเบาอะไรมานี้นะครับผมและการจัดปาร์ตี้นะครับพี่ต้องบอกก่อนนะครับว่าเราจำเป็นที่จะต้องปั้นค่า sup ให้เยอะที่สุดนะครับผมแต่ว่าค่า sup นั้นต้องมากับ tag ที่งดงามด้วยนะไม่ใช่ว่า เรา เล่น sup เยอะแต่ tag คือ tag เดียว2 tag อันนี้มันหรือ2 tag เนี่ยส่วนใหญ่จะ2 tag เนี่ย มันไม่ค่อยรอดนะครับผมเราต้องหา tag ที่มัน น่าเล่นนะครับผมซึ่งเรื่อง tag นั้นก็ลองศึกษากันดูนะลองศึกษากันดูนะครับผมว่าควรจะใช้ tag แบบไหนนะฮะโอเคนะครับหัวข้อที่2จบไปนะ และหัวข้อที่3นะครับผมนะไม่ใช่หัวข้อที่3เป็นข้อที่3นะครับผมนั่นก็คือหัดเล่นตัวละครหลักของเรานะ อันนี้น่าจะเข้าใจกันนะครับหัดเล่นตัวละครหลักของเราหมายความว่าเช่นเราเล่นโอเด้งเป็นหลักนะครับผมหมายความว่าเราจำเป็นที่ต้องเข้าถึงบทบาทหน้าที่ของเขาจริงๆนะครับก็คือเขาเป็นสายวิ่งนะบางคนเอาโอเด้งไปบวกนะครับผมซึ่งก็ทำให้ทีมแพ้ได้เอาแต่บอกงี้แล้วกันนะทำให้ทีมแพ้ได้นะครับผม นะครับโอเด้งควรจะยึดธงนะครับผมแล้วไม่ต้องกันนะอะไรประมาณนี้คือต้องรู้บทบาทสิ่งเหล่านี้นะครับแล้วก็ศึกษา step การเล่นที่แท้ true ของแต่ละสายนั่นเอง นะครับผมนะอย่างในคลิปนี้คือแตกเลยนะครับโอเด้ง นะครับผมนะพี่เป็นคนเล่นโอเด้งไม่เก่งนะ ก็อันนี้เป็นหลักการที่ว่าเราควรจะศึกษาเรื่องตัวละครของเราที่เราเล่นเป็นหลักนะครับผมหาตัวละครหลักสักตัวหนึ่งก่อนนะ อย่าไปสลับไปสลับมานะครับผมสลับไปสลับมาไปปั้นตัวนู้นเปลี่ยนตัวนี้มันก็เสียโอกาสนั่นเองนะครับผมในการที่เราจะเล่นตัวนั้นได้โหดมากๆนะครับ โอเคนะครับและข้อนี้บวกไปด้วยเกี่ยวกับการฝึก dodge ด้วยนะ ครับผมเราจำเป็นนะครับต้องทำการฝึก dodge แม่นๆนะ นะครับผมการฝึก dodge แม่นๆไม่ได้เกิดจากการที่เรา เขาเรียกอะไรเรา dodge เองอ่ะคือเข้าใจความหมายป่ะมันเกิดจากการที่ว่าเราเจอศัตรูตัวนั้นบ่อยบ่อยสักแค่ไหนกันเชียวนะครับเช่นใครนุเจอใครนุเราจะรู้นะครับอย่างจังหวะนี้เห็นไหมเราจะรู้ว่าพอมันยกมือเนี่ยมันจะมีเวลาอยู่ประมาณเสี้ยววินาทีให้เรา dodge นะครับผมเห็นไหมฮะเนี่ยเวลาเขาง้างมือประมาณนี้นะครับมันก็จะสามารถ dodge ได้และการที่เรา dodge ได้เนี่ยเราจะสามารถเคาน์เตอร์กลับได้นะครับผมและการเคาน์เตอร์กลับเนี่ยเราต้องเคาน์เตอร์กลับให้มันถูกจังหวะด้วยนะเพราะถ้าเกิดเราปล่อยเลยเนี่ยมันจะทำให้สิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาก็จะ dodge ได้เหมือนกันนะครับผมไอการเรื่องการ perfect dodge พี่เคย สอนไปบ้างแล้วนะครับผมแล้วก็เอาไปใช้ชีวิตจริงก็ลองไปใช้กันดูนะ นี่นะครับผมอย่างในคลิปนี้คือพี่ค่อนข้าง main ในส่วนของอาคาอินุนะครับผมก็เลยทำให้การ dodge ของพี่ค่อนข้างแม่นนะครับในหลายๆจังหวะนะ นะครับผมอันนี้คือการที่พี่เล่นตัวนี้เยอะมากด้วยนะครับประมาณนี้อันนี้สิ่งที่พี่จะแนะนำนะ โอเค อันนี้เป็นหัวข้อแรกจบไปนะครับสำหรับการ set up นั่นเองนะครับแล้วมาหัวข้อ สุดท้ายนะครับผมนะที่พี่อยากจะแนะนำเกี่ยวกับการไต่ top 100นะครับนั่นก็คือเป็นเรื่องของการเล่นแล้วนะเป็นเรื่องของการไต่ rank นั่นเองนะครับผมโอเคนะ ก็สำหรับการเริ่มไต่ rank แล้วเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่าข้อ1เลยนะครับผมเราควรที่จะเล่นตามสายให้มีผลประโยชน์สูงสุดฮะเช่นสมมุติว่าเราเล่นสายโล่ใช่ไหมครับน้องครับสายโล่จะอยู่ในธงถึกที่สุดนะ โอเคไหมดังนั้นเนี่ยสายโล่เนี่ยการที่จะออกธงเนี่ยจะต้องมีเหตุผลเพียงพอในการเดินออกธงนะครับเช่นยกตัวอย่างเช่นว่าประมาณว่าเพื่อนใกล้ตายหรือว่ายังไงคือเข้าไปช่วยเพื่อนอะไรว่าไปนะครับผม ประมาณนั้นนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราออกธงแล้ว อยู่ดีๆออกธงไปบวกอย่างเงี้ยสายโล่จะเสียเปรียบมากๆนะครับผมอันนี้พูดจากใจเลยนะมันจะเสียเปรียบ มากๆเลยทีเดียวนะครับ โอเคนะ นั่นก็คือเป็นตามสายนะครับหรือแม้กระทั่งสายหมัดนะครับผมบางคนเอาสายหมัดเดี๋ยวนี้ ไม่ได้ว่าบวกอย่างเดียวนะแต่มันใช้วิธีการที่ว่าหลอกลูกล่อลูกชนได้นะครับผมอันนี้ไปศึกษาเทคนิคการเล่นกันเอาเองนะครับ โอเคนะและข้อที่2สำหรับในหมวดของการเล่นนะครับผมก็คือ การที่เราต้องดู map นะ แล้วก็วิเคราะห์เกมนะดู map วิเคราะห์เกมสำคัญมากๆผมเชื่อว่าหลาย channel แนะนำนะครับผมสำหรับการดู map น้องครับ map มันเป็นเรื่องที่ดูง่ายมากแต่เรามักจะมองข้ามนะครับผมนะก็คืออย่าง map ตอนเนี้ย <coughs> แต่พี่เล่นใน map นี้นะครับผมก็เดี๋ยวพี่จะพุ่งไปนะครับแล้วพี่จะรู้ว่าเขาไม่มีสายวิ่งเห็นไหมเราจะวิเคราะห์เลยว่าสายโล่เขา3เลยนะซึ่งถามว่าความได้เปรียบของเขามีไหมมันก็คงมีนะแต่ว่าเขาจะไม่สามารถวิ่งยึดธงทันนั่นเองนะครับผมนะเราก็จำเป็นที่จะต้องถ้าเราเล่นสายวิ่งเราก็ป่วนให้เยอะที่สุดนะครับถ้าเราเล่นสายหมัดเราอาจจะต้องใช้วิธีการหลีกเลี่ยงนะครับผมที่จะเจอสายโล่ในธงด้วยนะหรือใช้วิธีการที่ว่าดึงเขาออกมาให้ได้นะครับผมหรือมี skill ค่อยตีเขานะครับผมโอเคไหม นะครับผมถ้าเราไปบวกเลยค่อนข้างยากนะครับผมโอเคนะอย่างในคลิปนี้ก็ เล่นโอเด้งนะครับผมค่อนข้างยากแล้วนะ เพราะว่าตอนนี้เราติดไฟอาจจะตายแล้วนะครับผมนะโอเคนะก็ต้องวิเคราะห์นะครับผมในส่วนของการวิเคราะห์เกมด้วยนะครับผมแล้วก็ดู map เก่งๆหน่อยนะครับเกมนี้ถ้าคุณดู map เก่งคุณจะไม่พลาดสักธงเลยนะจริงๆคุณจะหาโอกาสเข้าทำได้นะครับผมแต่ถ้าเกิดคุณดู map คุณไม่ค่อยดู map อย่างเงี้ยค่อนข้างยากนะครับและแน่นอนว่าพยายามถ่วงเวลาด้วยนะครับผมอย่างเช่นเพื่อนตายทั้งหมดนะครับเราพยายามถ่วงเวลาไม่ให้เขายึดธงได้นะครับแต่ทีเนี้ยไอการถ่วงเวลาของเราต้องดูว่าเราเป็นสายอะไรด้วยนะครับถ้าเรา ถ้าเราไม่สามารถที่จะรู้มั่นใจเลยว่าเรากันธงไม่ได้เนี่ยไม่จำเป็นเลยนะที่เราจะต้องไปกันนะครับผมโอเคไหมเพราะการที่เราตายใช้เวลาถึง10วินาทีนะครับแล้วถ้าเป็นช่วงท้ายเกมผมบอกเลยว่าพลิกเกมยากมากนะครับผมนะโอเคอันนี้คือการดู map และวิเคราะห์เกมนะครับผม โอเคนะครับผมแล้วเดี๋ยวอาจจะมีคลิปแยกออกมาเกี่ยวกับการวิเคราะห์แบบ เชิงลึกด้วยนะครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบก็กดไลค์กันด้วยนะครับและสุดท้ายของเราฮะ สุดท้ายของเราเลยคือการที่ เรานะครับผมเล่นต่อเนื่องนั่นเองนะครับผมการไต่แรงของเกมนี้คือการเล่นอย่างต่อเนื่องนะครับ ต่อเนื่องคุณจะได้ทั้งประสบการณ์นะครับผมแล้วก็จะได้ทั้ง ความสามารถที่เพิ่มขึ้นนะแล้วก็สามารถที่จะดอนหลบได้แม่นๆนะครับผมนะซึ่งแรงสูงๆเขาเล่นกันวันละ6 ถึง 8 ชั่วโมงซึ่งคุณอาจจะไม่มีเวลาเล่นขนาดนั้นแต่ รบกวนว่าเล่นแล้วซึมซับวิธีการเล่นให้มากที่สุดนะครับสมมุติคุณเล่นได้แค่วันหนึ่งแค่3ชั่วโมงต่อวันนะครับผมรวมแบบทุกอย่างแล้วเราก็ ต้องแบบว่าหัดเล่นนะครับผมหัดซึมซับข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับวิธีการเล่นให้เยอะที่สุดโอเคไหมอันนี้พี่ก็ไม่รู้ว่าพี่จะพูดให้เห็นภาพได้ยังไงนะครับผมแต่ก็จากประสบการณ์แล้วนะครับคนที่ ไต่ top 100นะครับผมหรือ top rank อันดับหนึ่งอะไรก็ตามเขาเล่นค่อนข้างเยอะนะครับผมนะแล้วเขาก็จะเล่นชินตัวละครนั้นอย่างที่บอกนะครับโอเคนะครับ โอเคนะยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับยังไงถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ โอเคนะนี่เป็นเทคนิคการไต่ top 100ของพี่หรือของหลายๆท่านที่พี่สอบถามกันเข้ามานะครับโอเคนะ yes ชนะไปนะครับผม 4-1 เลยทีเดียวนะเย้แบดบอยจ้ะ คลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับผมและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะครับ แล้วก็สามารถเข้าไปติดตามเพจ Artornative ได้นะครับเรามีการแจก ID และมีการ stream ทุกวัน 1 ทุ่มนะครับผมยังไงฝากกดติดตามกันด้วย นะจ๊ะลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้า กับ Artornative สวัสดีครับผม